อยากทำเงินล้านได้เร็ว คุณต้องทำสิ่งนี้ วันนี้ถ้าคุณเข้ามาทำออนไลน์แล้วอยากจะจับเงินล้านได้เร็ว คุณต้องขายข้อมูล ยุคนี้คนต้องการข้อมูลที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสรุปข้อมูล แล้วทำให้คนที่ได้เข้ามาเรียนรู้ เอาไปใช้แก้ปัญหาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ เขาจะยอมจ่ายเงินให้กับคุณ วันนี้ทำไมเราต้องขายข้อมูล หนึ่ง ในตัวของเราทุกคน เรามีความเชี่ยวชาญ ความรู้ที่เราเก่ง เรารู้ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ว รู้มากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เพียงแค่คุณเป็นหนึ่งคนที่สรุปข้อมูลเหล่านั้นที่คุณมีอยู่แล้ว เอาออกมาสอน เอาออกมาช่วยให้คนที่เขาต้องการอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นนำไปแก้ปัญหาเพื่อทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาจะยอมจ่ายเงินให้กับคุณ สอง มันเป็นกระแสในยุคนี้ ยุคที่คนไม่มีเวลาที่จะไปอ่านหนังสือหรือไปเรียนรู้ หรือใช้เวลาเรียนอะไรนานๆ การที่คุณสรุปข้อ